ผัดสะตอใส่กุ้งสดนะคะ เมนูวันนี้ เดี๋ยวเราไปเตรียมกันเลย เตรียมวัตถุดิบของเราก็จะมีกุ้งสดนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สะตอของเรานะคะ ก็พริกโขลกนะคะ ใส่หอมกระเทียมแล้วก็กะปิเนาะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะได้นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ ผัดสะตอกุ้งสดของเราพร้อมกินแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ จะอร่อยมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมค่ะ